เป็นนางเอกเด่นบนเวทีชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากหอดน้ำขึ้นทั้งรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับว่าเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมติ มา อันนี้เขาเรียกว่าเพลงประจำชีวิตนะคะ นั่งห้องไห้ นี่อยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังซี่ บ่สนน้องนี่หาแค่ พอได้รู้ข่าว
ตัดดานะ
ปวดร้าวหัวใจ
ทาดาทาดา
อย่างแหง สิลังโซเจ ให้เพิ่นบ่นอนอ ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำน
อันีนี้ก็เป็นเครื่องเสียงบ้านนะครับเครื่องเสียงบ้าน
เป็น นางเอกเด่นบนเว ที
เขามาขายเป็นมือสองนะครับท่านผู้ชมอยู่ตลาดคุณาวันนะครับ
ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากหอดน้ำ
เดี๋ยวต้องถามเขาสักหน่อยว่ามันยังไง
ขึ้นทางรถนั่งสดเหล้าขาว จำใจยอมรับว่าเศร้า
ก็เป็นมือสองนะครับอยู่ตลาดคุณาวันนะครับ
ตามเรื่องราว ก็สมมติ
อะไรพี่ พจน์คนยโสครับ
เสียงทวงสัญญาที่ดังเล่ามาจากสาวบอน
พจน์คนยโสครับ อ๋อครับ
ถึงคน
พจน์คนยโสครับพจน์คนยโส
ที่ลืมความหลัง ลำน้ำโม ทักบ่จริง
เดี๋ยวพ่อค้ามามาถามหน่อยดิ
ทิ้งสายเว้า น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนวนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราตอนนั้น
อันนี้อันนี้ขายยังไงอ่ะถือไม้ก่อนถือไม้ก่อน
สัญญา ฤดูดอกบัว
ครับผม
เขาขายขายเป็นเครื่องเสียงมือสองเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือตัวนี้ขับอะไรบ้างอ่ะ
อ่าตอนนี้ขับสิบห้าอยู่คู่หนึ่งไปใช้เครื่องพันวัตต์ครับ
สวรรค์
อ๋อเครื่องพันวัตต์ขับคู่หนึ่งนะ
ครับ
ลอยล่องเรือ
อ๋อ
ก็เป็นแท่นตลาดทั่วไปนี่แหละครับ
เสนอสัญญา
ครับผมตัวใช้ตัวนี้เหรอ
อ่าตัวนี้ครับ
วันฟ้าสิแปร
อ๋อตัวนี้ตัวนี้
ใช่ครับ
เป็นตลาดทั่วไปนะครับ
แห่งลำน้ำ
ขายขายยังไงอ่ะตัวนี้
อ่าตัวนี้ขายอยู่สามพันห้าครับ
สามพันห้านะครับ
เป็นแท่นตลาดใช้งานปกติไม่ผ่านการซ่อม
ครับ อืม นะค้าขายอยู่ตลาดคุณาวันทุกวันไหม
อ่าลงเฉพาะวันอาทิตย์ครับทุกอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์นะ
ครับ
นะมีเบอร์โทรไหมครับ
อ่ามี